บุญขั้นพื้นฐานเพื่อสร้างสรรค์ชีวิตและชุมชน ได้กล่าวแล้วข้างต้นว่าทานนี้เป็นเพียงการทำบุญอย่างหนึ่งในระบบการทำบุญซึ่งจะต้องทำให้ครบ และทานเป็นบุญขั้นต้นซึ่งเป็นการเตรียมชีวิตและสังคมให้มีฐานทางวัตถุ อันจะช่วยให้พร้อมที่จะก้าวสู่ความดีงามและการสร้างสรรค์ที่สูงขึ้นไป ยังมีบุญด้านอื่นหรือขั้นสูงขึ้นไปที่จะต้องทำต่อไปอีก ทานเป็นการทำบุญที่ค่อนข้างเด่นโดยเฉพาะในสังคมไทย แต่ที่จริงในบางสังคมโดยเฉพาะในชุมชนพื้นฐานที่ชาวบ้านอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติและระบบครอบครัวอย่างเข้มแข็ง ทานจะกลมกลืนอยู่ในชีวิตประจำวันไม่เด่นออกมา คือมักเป็นการช่วยเหลือกันของคนที่อยู่ใกล้ชิดเฉพาะกรณี หรือเป็นรายย่อยและเป็นการให้เพียงสิ่งจำเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตเช่นอาหารและเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ในชุมชนเช่นนั้นการทำบุญที่สำคัญอาจจะเป็นกิจกรรมด้านอื่น ที่ช่วยให้ชุมชนอยู่ร่วมกันด้วยดี เอื้อต่อความสุขความเจริญแห่งชีวิตของทุกคนที่อยู่ร่วมกันในชุมชนนั้น มีตำนานเรื่องหนึ่งในคัมภีร์พุทธศาสนาที่ชาวบ้านสมัยก่อนคงจะคุ้นกันดี เพราะเป็นเรื่องประวัติของพระอินทร์ที่เป็นเทวดาสำคัญซึ่งชาวพุทธรู้จักมากที่สุด และมาในคัมภีร์หลายแห่ง พระสงฆ์ย่อมจะนำมาเทศน์หรือเล่าให้ชาวบ้านฟังบ่อยๆหมายเหตุผู้เขียน ตำนานพระอินทร์คือเรื่องมัคคะมานพมาในคัมภีร์สุมังคลวิลาสินีอรรถกถาทีฆนิกาย ในวงเล็บ ทีฆนิกายอรรถกถาเล่มสองหน้าสามร้อยยี่สิบหก
ปิดวงเล็บ
ก็มี ในอรรถกถาธรรมบท
ในวงเล็บ
เล่มสองหน้าเก้าสิบเก้า
ปิดวงเล็บ
ก็มี ในอรรถกถาชาดก
ในวงเล็บ
เล่มหนึ่ง ข้อสองร้อยเก้าสิบแปด
ปิดวงเล็บ
ก็มี เนื้อเรื่องเหมือนกันแต่รายละเอียดปลีกย่อยต่างกันบ้าง
จบหมายเหตุ
ตำนานพระอินทร์นี้เป็นเรื่องของการทำบุญซึ่งเป็นตัวอย่างที่จะช่วยให้เข้าใจความหมายของบุญและการทำบุญถูกต้องชัดเจนมากขึ้น พร้อมกันนั้นก็ทำให้มองเห็นว่าชาวบ้านสมัยก่อนคงจะเข้าใจความหมายของบุญกันกว้างขวางพอสมควร ตำนานทางพระพุทธศาสนาเล่าว่าก่อนมาเกิดเป็นท้าวสักกะ ที่เรียกกันว่าพระอินทร์หรือท้าวมัคควานนั้น พระองค์ได้ทำบุญไว้ครั้งเมื่อเกิดเป็นมานพชื่อมะคะ เรียกง่ายๆว่ามะคะมานพอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง วันหนึ่ง ขณะที่ชาวหมู่บ้านกำลังทำงานกันอยู่ที่บริเวณกลางหมู่บ้าน มัคคมานพซึ่งคงจะเป็นคนที่รักความสะอาดเรียบร้อยได้ชำระขยะมูลฝอย ทำบริเวณส่วนที่ตนพักให้หมดจดสะอาดตาน่าสบายใจ แต่แล้วมีใครอื่นบางคนชอบใจที่นั้นก็เข้ามาใช้ มัคคมานพต้องออกไปแต่ก็ไม่โกรธ ก็ไปชำระทำความสะอาดที่จุดอื่นแล้วย้ายไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ถูกคนอื่นแย่งเอาที่นั้นไปอีก เขาก็ไม่โกรธ คงย้ายไปทำที่อื่นๆต่อไปพร้อมกับคิดว่า คนเหล่านี้ได้รับความสุขก็ดีแล้วเขามีความสุขด้วยการกระทำของเรา การกระทำของเรานั้นก็ต้องเป็นกรรมที่เป็นบุญซึ่งจะให้ความสุขแก่เราด้วย เมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วความคิดก็เดินหน้า วันต่อมาเขาจึงเอาจอบมาขุดแต่งจัดทำเป็นบริเวณลานที่เรียบร้อยน่ารื่นรมกลางหมู่บ้าน ให้ทุกคนที่ทำงานได้อาศัยใช้พักผ่อนทั่วกัน จัดที่ผิงไฟในยามหนาวจัดหาน้ำไว้ให้ในคราวร้อน จากนั้นก็ไปพัฒนาทางเข้าหมู่บ้าน ปรับให้สม่ำเสมอเรียบร้อยสะดวกแก่ยานพาหนะ แล้วสร้างศาลาขึ้นที่สี่แยก ขุดสระน้ำสร้างสะพาน เมื่องานที่ต้องทำมากขึ้นก็เป็นเหตุให้กลับบ้านค่ำมืด เจอเพื่อนบ้านถามว่าไปทำอะไรมา ก็ตอบเขาว่าไปทำบุญชำระทางสวรรค์ ต่อมาก็มีผู้สนใจเห็นคล้อยตามไปร่วมทำบุญอย่างนี้เพิ่มขึ้นทีละคนสองคนจนพวกคนหนุ่มในหมู่บ้านเข้าร่วมกับเขาเป็นกลุ่มใหญ่ถึงสามสิบสามคน คอยเที่ยวดูแลร่วมกันทำงานบุญในวงเล็บ บุญกรรมปิดวงเล็บแบบนี้เป็นประจำตัวนายมคะเองซึ่งเป็นหัวหน้ากลุ่มทำบุญ ในวงเล็บคือบำเพ็ญประโยชน์ปิดวงเล็บอย่างนี้ เมื่อได้รับความนับถือเชื่อฟังมากขึ้น ก็ได้แนะนำชักชวนชาวบ้านทั้งหลายให้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันกันและละเว้นสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายเช่นสุรายาเสพติดและการพนันจนชาวบ้านอวยทานรักษาศีลกันทั้งหมู่บ้าน ฝ่ายในบ้านได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนี้ก็เกิดความไม่พอใจเพราะมองเห็นว่าก่อนนั้นเมื่อพวกชาวบ้านเหล่านี้ยังดื่มสุรายิงนกตกปลาล่าสัตว์เป็นต้นตนก็มีรายได้จากค่าตุ่มสุราและเก็บสวยเป็นต้นแต่พอชาวบ้านหันมาทำบุญตามนายมะคะกัน รายได้นั้นก็หมดไปจึงหาทางขัดขวาง ในที่สุดขัดใจมากก็เลยไปฟ้องทางการจนถึงพระราชาว่า เมื่อข้ามานพคิดการใหญ่ซ่องสุมผู้คนจะก่อการกำเริบเสบสารพระราชาทรงส่งไพร่พลตามนายบ้านไป เห็นกลุ่มนักทำบุญกำลังนั่งประชุมปรึกษากันอยู่เกี่ยวกับงานที่จะทำในวันต่อไป ก็เห็นสมคำฟ้องและได้ล้อมจับตัวทั้งหมดทุกคนมาส่งพระราชามะคะมานพกับพวกจะถูกลงโทษแต่ด้วยสัตว์กิริยาก็พ้นภัย พระราชาทรงสอบสวนทราบว่า คนเหล่านี้ รวมกลุ่มกันทำบุญเช่นเที่ยวดูแลปรับถนนหนทางให้เรียบร้อยสร้างศาลาพักตามทางแยกขุดสระน้ำสร้างสะพานให้แก่ประชาชนก็ทรงสนับสนุนรวมทั้งพระราชทานพระราชทรัพย์มาเป็นกำลังด้วย นักทำบุญกลุ่มนี้เมื่อได้กำลังหนุนก็ยิ่งคิดทำบุญมากขึ้นไปอีกโครงการต่อไปคือสร้างศาลาพักแบบถาวรที่สี่แยกงานบุญใหญ่คราวนี้พวกผู้หญิงแม่บ้านก็ขอมีส่วนร่วมทำบุญในวงเล็บปฏิปิดวงเล็บด้วย เช่น จ้างคนทำอุปกรณ์บางส่วนของศาลาให้คนขุดสระน้ำปลูกไม้พุ่มไม้กอไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ จนศาลาถาวรหลังนั้นสำเร็จเรียบร้อย มาคมานพและเพื่อนๆผู้เป็นนักทำบุญทั้งหลายได้ทำกรรมอันเป็นบุญในวงเล็บบุญกรรมงานบุญปิดวงเล็บอย่างนี้ เมื่อสิ้นชีวิตแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์โดยมาคมานพผู้เป็นหัวหน้าได้เป็นท้าวสักกะ คือพระอินทร์ หมายเหตุผู้เขียน นักทำบุญกลุ่มนี้มีจำนวนสามสิบสามซึ่งตรงกับคำบาลีว่า เตติงสะ อันเป็นที่มาของชื่อสวรรค์ชั้นนี้ว่าตาวติงสาในวงเล็บดาวดึงเท่ากับสวรรค์ที่สามสิบสามคนมาเกิดปิดวงเล็บจบหมายเหตุ